สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกับคุณครูเจสอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะกับนักเรียนชั้นป .หนึ่ง นั่นเองค่ะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สองนะคะของสัปดาห์เนาะช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาถึง สาม ธันวาคมนะคะ หลังจากคลิปที่หนึ่งนะคะเราได้เรียนไปแล้วกับคำที่ประสมด้วยสระอะนั่นเองนะคะแล้วก็ได้ฝึกออกเสียงฝึกอ่านสะกดคำนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ความหมายได้แต่งประโยคคำที่ผสมสระอะแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูเจจะพาขึ้นสระใหม่นั่นเองนะคะสระที่เราจะเรียนวันนี้ได้แก่ คำที่ประสมด้วยสระ อินั่นเองนะคะสระอินักเรียนรู้จักไหมเอ่ย บางคนบอกอุ้ยรู้จักค่ะคุณครูสระอิ ง่ายมากอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าสระอิที่ว่าง่ายๆนี่คือง่ายจริงไหมนั่นเองนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะให้ฟังเพลงสระอิก่อนเหมือนเดิมเพื่อที่นะคะเราจะได้รู้จักว่าสระอินั้นเขาพูดถึงว่ายังไงเนาะกับเพลงสระอิเนาะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ พร้อมแล้วไปฟังเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาต ปิดหน้าตัวเองลงแป๊บหนึ่งนะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้น วางไว้ ข้างบนตัวอักษรนะจ๊ะ ดูสิ ปิ ติ นิธิ มิสิ อินั้นจำกันให้ดีนะเธอ ดูสิสระอิ แม้มีตัวสะกด ไม่ลดคงลอยบนอักษรนะจ๊ะ ชิงช้ามาวิ่งโพพินบินว่อน แน่นอนคำอิมีเสียงสั้นจริงๆ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสระอินะคะในเนื้อเพลงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาพูดถึงอะไรเกี่ยวกับสระอิไว้บ้างนะคะ เขาก็จะพูดว่าสระอินะคะ เป็นเสียงสั้น ดูซิสระอินั้นมีเสียงสั่น วางไว้ข้างบนตัวอักษรนะจ๊ะ เห็นไหมคะ หนึ่งสระอิมีเสียงสั้น สองอยู่ข้างบนอักษรนะ เช่นคำว่าดูซิ ซออิซิ ซอโซ่เป็นพยัญชนะต้น ส่วนสระก็คือสระอิตัวสีเขียวๆอยู่ข้างบนนะคะ ดูซิ ปิติ นิธิ คำว่ามิ และก็คำว่าสีนั่นเองนะคะ คำเหล่านี้มีสระอิอยู่ข้างบนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูท่อนต่อไปนะคะ ว่าเขาร้องกับสระเกี่ยวกับสระอิไว้ยังไงนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ดูซิสระอิ แม้มีตัวสะกด ไม่ลดคงลอยบนอักษรนะจ๊ะ เขาบอกว่าสระอิ เวลามีตัวสะกดนะ มันจะไม่ลด มันจะลอยอยู่ข้างบนเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เช่นคำนี้ค่ะ ชอช้างสระอินะคะ เราจะสะกดว่าชออิชิ ชิ ชออิชิ ตัวสะกดงองูเป็นชออิงอชิงนะคะ เป็นชิง เห็นไหมคะ ต่อให้มีตัวสะกดสระอิลอยอยู่เหมือนเดิมนะคะ ต่างจากสระอะเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วบอกว่ามีตัวสะกดนะอาจจะกระโดดไปเป็นไม้หันอากาศ ส่วนสระอิ เวลามีตัวสะกดอยู่เหมือนเดิม ไม่ลดไม่ลอยไปไหนอยู่ที่เดิมนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟัง เพลงสระอิไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่สไลด์ของเราเนาะว่าสระอิมันมีลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาสระอิค่ะ คือสีเหลืองๆนะคะ นักเรียน สระอินะคะ เวลานักเรียนเห็นแบบนี้ให้ออกเสียงว่าอิ ออกสั้นๆนะคะว่าอิ สระอิเป็นสระเสียงสั้น ออกอิสั้นๆไม่ต้องอี ถ้าอียาวๆก็จะเป็นสระอี แต่นี้คือสระอินะคะ ทีนี้สระอิเนาะรูปร่างมันจะเหมือนอะไรคะ อ่าบางคนบอกว่าอาจจะเป็นเหมือนคิ้วคุณครูที่มันอยู่ บนดวงตาของเรานะคะ วิธีการเขียนสระอิค่ะ เขาบอกว่าให้เริ่มลากเส้นตรงไปข้างหน้า แล้วจากนั้นโค้งขึ้นแล้วก็วกกลับมาที่เดิมนะคะ อันนี้คือสระอิ สระอิจะไม่มีขีดนะคะ จำไว้จะเป็นเหมือนแค่คิ้วธรรมดาก็พอนะคะ ในในจอคุณครูอาจจะเขียนสระอิไม่สวยหน่อยนะคะ แต่ว่า ฝึกเขียนให้สวยๆนะ โค้งให้สวยๆ แล้วก็วกกลับมาที่เดิมนั่นก็คือสระอินั่นเองค่ะ สระอิเวลาอ่านสะกดคำกอไก่สระอิ เราจะสะกดว่ากอ อิ กิ กอคือเสียงพยัญชนะต้นกอไก่ อิคือเสียงสระอิ กิก็คือเสียงคำที่เราอ่านสะกดนั่นเองนะคะ เป็นกออิกิ ส่วนด้านล่างก็มีอะไรคะกออิกิ ลออิลิ สออิสินั่นเองนะคะจำไว้การอ่านสะกดคำมีสามเสียง เสียงพยัญชนะ เสียงสระ แล้วก็เสียงของคำนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านสะกดคำที่ผสมด้วยสระอิกันเลยค่ะนักเรียน อ่าเริ่มต้นที่กอไก่นะคะคำนี้สะกดว่า ว่าอะไรคะ กออิ กิ จอจานเป็นจออิจิ ดอ อิดิ ตออิติ บออิบิ ปออิปิ ออิอินั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นการผันอักษรกลางนั่นเองเสียงจะอยู่ในระดับกลางๆ ต่อไปเดี๋ยวเราไปอักษรสูงค่ะเสียงจะสูงขึ้นนิดนึงนะคะเช่นขอไข่เราจะออกเสียงว่า ขอ อิขีชอ อิฉี ทออิทิ ผออิผิฟออิฟิแล้วก็สออิสินั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะไปอักษรต่ำเสียงจะลงต่ำๆนะคะ เช่นงองูก็จะเป็นงออิงิ คออิคิ นออินิ พออิพิ ทออิทิ รออิริ ลออิลิ วออิวิ นั่นเองนะคะทีนี้สไลด์นี้นะคะคุณครูอยากจะให้นักเรียน ฝึกอ่านสะกดคำสระอินะคะจากรูปสะกดคำสระอิตาม อักษรที่คุณครูกำหนดให้มีสามชุดมีอักษรกลางสูงแล้วก็ต่ำนะคะโดยให้นักเรียนหยุดหน้าจอตรงนี้นะคะกดหยุดหน้าจอแล้วก็ฝึกอ่านสะกดคำให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหรือให้ที่บ้านได้ฟังนะคะว่าเราอ่านสะกดคำสระอิ ได้เก่งไหมนั่นเองนะคะว่าแล้วกดหยุดเลยนะคะนักเรียน ค่ะหลังจากที่หยุดแล้วนะคะเราจะมาดูกันค่ะ หลังจากเมื่อกี้นะคะเราฝึกอ่านสะกดคำสระอิไปนะคะโดยแบบที่ไม่มีตัวสะกดทีนี้ถ้าสระอิมีตัวสะกดล่ะจะเกิดอะไรขึ้นเราฟังในเนื้อเพลงแล้วใช่ไหมคะว่าสระอิจะยังอยู่เหมือนเดิมคงเดิมไม่ลอยไม่เปลี่ยนไปไหนต่อจะให้มีตัวสะกดตัวไหนมาตามหลังนั่นเอง ทีนี้คุณครูยกตัวอย่างกอไก่ค่ะคำนี้คือกอไก่สระอิคือไม่มีตัวสะกดไม่มีอะไรตามหลังกออิกิแต่ทีนี้คุณครูมีตัวสะกดตามมาคือนอนหนูตามหลังเข้ามา เห็นไหมคะสระอิยังอยู่เหมือนเดิมคำฝั่งนี้กออิกิไม่มีตัวสะกดแต่คำฝั่งนี้เป็นกออินอกินมีตัวสะกดนั่นเองนะคะ งั้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะ คุณครูมีสามคำที่เป็นคำสระอิมีตัวสะกดนะคะ คำแรกนะคะเป็นกอไก่สระอิและนอนหนูนะคะ เวลาอ่านสะกดคำสะกดว่ากอ อิ นอ กิน เดี๋ยวน้องเรียนลองอ่านสะกดคำตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะหนึ่งสองสาม กอ อิ นอ กิน เห็นไหมคะ เสียงแรกจะเป็นเสียงกอพยัญชนะต้น เสียงที่สองเสียงอิเป็นเสียงสระ แล้วก็เสียงที่สามเป็นเสียงนอนะคะ เป็นตัวสะกด แล้วก็สุดท้ายเป็นเสียงของคำนั่นเองนะคะ ในกรณีที่มีตัวสะกด เราจะอ่านเป็นสี่ช่วงก็จะเป็นกอ อิ นอ กิน แบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะ บอใบไม้สระอิ นอหนู สะกดว่า บอ อิ นอ บิน นั่นเองค่ะ ต่อไปปอปลาสระอิ ดอเด็ก สะกดว่า ปอ อิ ดอปิด นั่นเองนะคะ อันนี้คือคำสระอิมีตัวสะกดจำไว้นะคะ เวลามีตัวสะกดไม่เปลี่ยนรูปไปไหนนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาฝึกสะกดคำที่มีตัวสะกดนะคะ โดยเป็นผสมด้วยสระอิเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันคำแรกค่ะ จำไว้นะคะ หนึ่ง เสียงพยัญชนะต้น สอง เสียงสระอิ แล้วก็สาม เสียงตัวสะกดก็คือพยัญชนะที่ตามหลัง สี่ คือเสียงคำนะคะ ในกรณีที่มีตัวสะกดเราจะอ่านสี่สะกดสี่รอบสี่ช่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม คำนี้กอไก่สระอิตามด้วยนอหนูสะกดว่ากอ อิ นอ กิน ไหนลองสะกดตามคุณครูสิคะ กอ อิ นอ กิน บอ อิ นอ บิน วอ อิ นอ วิน ชอ อิ นอ ชิน ดอ อิ นอ ดิน อ อิ นอ อิน ค่ะ ต่อไปบรรทัดที่สองนะคะ จะเป็นสระอิที่สะกดด้วยบอใบไม้นะคะ คำแรกสอเสือค่ะ สอ อิ บอ สิบ สะกดตามคุณครูสิคะ สอ อิ บอ สิบ ก็คือเลขสิบ เหรียญสิบเรานี่เองนะคะ ต่อไป จอ อิ บอ จิบ ยอ อิ บอ ยิบ ลอ อิ บอ ลิบ ดอ อิ บอ ดิบ วอ อิ บอ วิบ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็น บรรทัดที่สามจะเป็นคำสระอิที่สะกดด้วยงองูนะคะ คำแรกขอไข่สระอิแล้วก็สะกดด้วยงองูสะกดว่า ขอ อิ งอ ขิง ลออิงอลิง ปออินอปิง ยออิงอยิง พออิวอพิง วออิวอวิง ไม้เอกวิ่ง ค่ะทีนี้นะคะหลังจากที่นักเรียนได้ฟังคุณครูไปแล้วนะคะครูอยากให้นักเรียนหยุดหน้าจอหน้านี้นะคะแล้วก็ฝึกอ่านสะกดเหมือนคุณครูนะคะกออินอกินบออินอบินวออินอวินนะคะฝึกอ่านสะกดคำให้ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ฟังนะคะว่าเราอ่านสะกดคำสระอิได้ถูกต้องแค่ไหนนะคะค่ะหลังจากที่เราได้ฝึกอ่านสะกดคำสระอิที่มีตัวสะกดแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ความหมายของคำนะคะว่าคำสระอิที่มีความหมายนะคะมีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูคำแรกกันเลยค่ะคำนี้นะคะมีบอมาบอใบไม้สระอิดอเด็กสระอาอ่านว่าบิดาบิดาออกเสียงตามคุณครูค่ะบิดาสะกดว่าบออิบิดออาดาบิดาบิดาหมายถึงใครคะบิดาก็คือพ่อนะคะหรือผู้ที่ให้กำเนิดบิดาก็คือจะเป็นเพศพ่อนะคะจะเป็นเพศชายจะไม่ใช่แม่นะคะแม่จะเป็นมารดาจำไว้นะคะคู่กันบิดาก็คือคุณพ่อมารดาก็คือคุณแม่นั่นเองนะคะบิดาจะแต่งว่ายังไงดีคะประโยคที่มีคำว่าบิดาฉันมีบิดาได้ไหมคะอ่าได้ฉันมีบิดาบิดาฉันชื่อดำบิดาฉันชื่อแดงน้องมีบิดาบิดามีลูกก็ได้ค่ะบิดามีน้องมีฉันบิดาเลี้ยงฉันบิดาเลี้ยงลูกบิดารักมารดาก็ได้ค่ะเราแต่งประโยคเอาคำที่เราได้เรียนมาเอาคำว่ารักเอาคำว่าดูแลก็ได้บิดาดูแลลูกอย่างนี้ก็ได้ค่ะบิดาดูแลอะไรอีกคะดูแลมารดาก็ได้นะคะคือคำเอาคำว่าบิดาไปแต่งประโยคนั่นเองต่อไปมาดูคำต่อไปค่ะวอแหวนสระอิชอช้างสระอาคำนี้อ่านว่าวิชาวิชาวิชาหมายถึงอะไรวิชาหมายถึงความรู้ความรู้ที่เราได้เรียนหรือฝึกฝนมาซึ่งวิชาความรู้นี่นะคะก็ปัจจุบันมันมีหลากหลายแขนงเหมือนเราเรียนหนังสือค่ะแบ่งเป็นหลากหลายสายวิชาไทยวิชาคณิตวิชาอังกฤษวิชาวิทย์อย่างเงี้ยค่ะอาจจะแต่งประโยคว่าฉันชอบวิชาภาษาไทยก็ได้ค่ะฉันชอบวิชาคณิตฉันชอบวิชาศิลปะฉันชอบวิชาคอม ฉันชอบวิชาพละอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใครชอบวิชาไหนก็เอาวิชานั้นมาแต่งเป็นประโยคนั่นเองค่ะ ต่อไปคำนี้ค่ะกอไก่สระอะนะคะ ไม่ใช่คำที่ผสมด้วยสระอิ แต่ว่าคุณครูจะให้ดูคำหลังนะคะ เป็นทอทหารสระอิเป็นกออะกะทออิทิ กะทิกระทิหมายถึงอะไรดูจากรูปภาพน่าจะเป็นเกี่ยวกับมะพร้าวใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะกระทิคือน้ำสีขาวขุ่นนะคะ ที่เราได้จากการที่เราคั้นเราขูดมะพร้าว เราขูดมะพร้าวเป็นฝอยๆใช่ไหมคะที่เราใส่น้ำแล้วก็คั้นแล้วก็บีบเข้ามา มันก็จะได้เป็นแบบน้ำกะทิขาวๆอะค่ะ เหมือนนมขาวๆข้นๆนะคะ ซึ่งรสชาติก็จะหวานมันนะคะ เราก็จะเอากะทินี้ไปทำแกง ไปทำขนมหวาน ไปทำขนมไทยอย่างเงี้ยค่ะ วุ้นกะทิไปทำของหวานที่ใส่กะทิต่างๆนะคะ บางคนก็ชอบรสชาติของกะทินะคะ เพราะว่ามันหอมมันมันนั่นเองนะคะ ถ้ากะทิจะแต่งประโยคว่ายังไงดี แม่คั้นกะทิ แม่มีกะทิ พ่อซื้อกะทิ ฉันชอบไอติมกะทิ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ฉันชอบ เอ่อ ขนมกะทิอะไรก็ได้ หรือฉันไปซื้อกะทิ หรือแม่ขายกะทิ อย่างนี้ได้ไหมคะ ได้หมดเลย เราสามารถเอาคำว่ากะทิมาแต่งตามที่เราชอบหรือเราสนใจนั่นเองนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ คำนี้คือคำว่า กระปิอ๋อขออภัยค่ะ ไม่มีรอเรือ กะปิ กออะกะ ปออีปิ กะปิ กะปิ บางคนเคยได้ยิน คุณแม่พูดไปซื้อกะปิให้หน่อย กะปิคืออะไรดูจากรูปค่ะ กะปินะคะจะเป็นเครื่องปรุงรสนะคะ ที่เพิ่มความเค็มให้กับอาหาร จะมีสีออกน้ำตาลหรือสีแดงคล้ำๆนะคะ ทำด้วยกุ้งหรือเคยนะคะ เวลาทำนะคะเขาจะโขลกกับเกลือจนเข้ากันแล้วก็หมักไว้นะคะ บางคนเขาก็เรียกกะปินี้ว่าเยื่อเคยนะคะ เคยก็เป็นสัตว์คล้ายๆกุ้งนะคะ จะเป็นตัวเล็กๆ เขาเอาหมักเอามาทำเป็นกลวิธีต่างๆ ให้มันกลายเป็นเครื่องปรุงที่มีรสชาติเค็มนั่นเองนะคะ อาจจะไว้ทำแกง หรือบางคนกินก๋วยเตี๋ยวก็เอากะปิใส่นะคะ ขึ้นแต่ความชอบของแต่ละคน ทีนี้เวลาแต่งประโยคแต่งยังไงคะคุณครูก็แต่งเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียนกะปิแต่งว่ายังไงดี ฉันไปซื้อกะปิให้แม่ แม่ขายกะปิ ฉันชอบกินกะปิ คุณยายทำอะไรดีคะ น้ำพริกกะปิให้ฉันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะเอาคำง่ายๆ เอาคำว่ามี ฉันมีกะปิก็ได้ค่ะ ก็ได้แบบไม่ผิดนะคะ การแต่งประโยคสำหรับคุณครูไม่ผิดนะคะ จะเอาคำว่าอะไรก็ได้ ขอแค่ให้มีส่วนที่เป็นคน หรือสัตว์สิ่งของแล้วก็มีการกระทำแค่นั้นค่ะ เช่นคนทำอะไร คนในที่ฉัน ฉันทำอะไรล่ะ ฉันกินกะปิก็ได้นั่นเองนะคะ แค่แบบนี้ก็เป็นประโยคแล้วก็ถูกต้องแล้วนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้มะลิ นักเรียนทุกคนเคยรู้จักดอกไม้ชนิดนี้นะคะ คือดอกไม้ที่มีดอกสีขาวนะคะกลิ่นหอมนะคะ ที่เราชอบเอาดอกมะลิมาไหว้คุณแม่นั่นเองนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ ปิติคำนี้จะเป็นคำยากหน่อยนักเรียนจะไม่เคยได้ยินนะคะคำว่าปิตินี้นะคะ หมายถึงความยินดี ความความปิติ ความปลื้มปิติอะค่ะนักเรียนคือดีใจยินดีดีใจอู้ปลื้มปิติมากที่ลูกเรียนจบลูกได้รับปริญญาอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ บอใบไม้สระอิดอเด็ก สะกดว่าบออิดอบิด บออิดอบิดนะคะ ในรูปคุณครูมีรูปภาพบิดอะไรคะอ่าบิดลูกกุญแจบิด หมายถึงการหมุนไปทางใดทางหนึ่ง คือความหมายแรก ความหมายที่สองบิดคือการทำให้เป็นเกลียว หมุนให้เป็นเกลียว เช่นบิดผ้า เหมือนเราซักผ้าใช่ไหมคะ มันเปียกน้ำเราบิดน้ำออกคือเราหมุนเป็นเกลียวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบิดผ้าบิดเชือกแบบนี้นะคะ มีสองความหมายเนาะ ต่อไปภาพนี้ค่ะนกกำลังอะไรเอ่ย นกกำลังบินนะคะบออินอบิน บินหมายถึงการเคลื่อนที่ไปในอากาศนะคะ โดยใช้ปีก ถ้าสัตว์ก็จะใช้ปีก หรือถ้าเป็นเครื่องบินก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์นะคะ ในการเคลื่อนไปทางอากาศนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพนี้ ปอปาสระอิดอเด็ก สะกดว่าปออิดอปิด ปิดคือการกันไว้ หรือกั้นไว้ไม่ให้มันเปิดออกมา คือกันไว้ค่ะ คือปิดไว้เหมือนประตูเราปิดมันไว้ ไม่ให้มันเปิดออกมา อ้าออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปคำนี้เป็นสัตว์ค่ะ ลออิงอลิงนั่นเองนะคะ ลิงก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ หน้าตาจะคล้ายคนเลย ก็จะใช้เอ่อตีนหน้ากับตีนหลังนะคะ ไว้เกาะไว้จับอย่างเงี้ยนะคะ ลิงก็มีทั้งชนิดที่มีหางและก็ไม่มีหางนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้ค่ะต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของพวกเราในการทำใบงานแล้วนะคะ หลังจากได้ฝึกอ่านสะกดคำได้เรียนรู้ความหมายแล้วเนาะเดี๋ยวให้นักเรียนทำใบงานสระอินะคะ ซึ่งใบนี้ก็ ง่ายๆนะคะ ฝึกคัดแล้วก็ฝึกผสมสระอิกับพยัญชนะนะคะ ส่วนใบนี้นะคะเป็นใบให้แต่งประโยคนะคะ คุณครูมีคำว่าบิดา มีมะลิ มีกะทิ มีกะปิ แล้วก็วิชานะคะ ให้นักเรียนคัดสามครั้งแล้วก็เอามาแต่งประโยคนั่นเองนะคะ ค่ะก็ ไว้เอ่อเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเจษขอลาไปก่อน ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากๆที่ตั้งใจดูจนจบคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝึกอ่านฝึกทบทวนเยอะๆนะคะ วันนี้คุณครูเจษขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย